ตกใจน้อง พี่ไปเบิร์ดให้ทุกอย่าง
นวลบางบางแต่หนูชั่วข้าวห้องใจน้องลา
ป้า บ้านกำลังไปนะครับดูครับ
เนี่ยดิฟดิฟดิฟอยู่ดิฟอยู่
ไปครับ ไปก็หา ไม่ตกครับไม่ตกตรงนี้ไม่ตกครับ ไม่ไม่ตกครับตรงนี้ไม่ตกครับ ไปครับ อืมไปเลยครับ
ไอ้นี่ตกนะคะ
ตกครับตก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  เฮ้ย ไม่มีคนกดไลค์ผมเลยครับตกแล้วไม่มีคนกดไลค์ผมเลยอ่ะ ไม่มีคนกดไลค์ผมเลย
อ่า มันตกดินนะคะทุกคน
มันไม่มีคนกดไลค์ผมเลยอ่ะ
ระวังตกดินนะ
มันไม่มีคน